สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพรจะพามาเที่ยวสะพานแดงนะคะ เป็นจุดชมวิวของจังหวัดสมุทรสาครค่ะ จุดชมวิวนะคะ ริมทะเลแห่งแรกของจังหวัดสมุทรสาครนะคะ ถ้าเกิดมาตอนหน้าหนาวก็จะมาได้ เห็นปลาโลมาแล้วก็กับนกนางนวลค่ะ แต่หน้านี้ก็ ยังไม่มานะคะปลาโลมา เพราะจะมาตอนหน้าหนาวค่ะ ตอนเดือนพฤศจิกาธันวา เมื่อเราจอดรถนะคะ จอดรถเรียบร้อยเราก็เดินมาก็จะมาเจอชาวบ้านแถวๆนี้นะคะ ก็ขายอาหารกัน มีอาหารทะเลค่ะ แห้งๆ ก็มีขายค่ะ แล้วก็มีพวก ปูพวกกุ้งนะคะ ทำทอดก็มีทำนึ่งมาก็มีขายสดๆก็มีนะคะ พอเราขึ้นมาบนสะพานแดงแห่งนี้นะคะ ก็จะเห็นผู้คนที่มาเที่ยวชมความงามของน้ำทะเล นะคะ ตอนเย็นเพื่อที่จะมาดูพระอาทิตย์ตกดินค่ะที่นี้ เพราะสะพานแดงแห่งนี้ผู้คนก็จะมาตอนเย็นๆกันนะคะ เพราะว่าอากาศไม่ร้อน ลมทะเลก็พัดมานะคะ เย็นสบาย เรายืนอยู่บนสะพานแดงนี้มองออกไปในทะเลนะคะ มองไม่เห็นชายฝั่งเลยค่ะ สุดลูกหูลูกตา ก็ติดกับอ่าวไทยนั่นเอง ตรงสะพานแดงแห่งนี้เขาจะทำนะคะ สร้างขนานไปนะคะ ทั้งสองด้านเลย ตามริมนะคะ ชายทะเล ที่นี่นะคะ ถ้าเกิดใครอยากมาเที่ยวนะคะ ก็มาได้นะคะ โดยการนำของ Google ให้ Google พามาเลยค่ะ เพราะว่า ย่าพรก็มาครั้งนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะ เพื่อที่จะมาชมความงามของท้องทะเล พอตอนเย็นๆนี่นะคะ แดดร่มลมตกอากาศเย็นสบายค่ะ ในทะเลนะคะ ในทะเลที่ริมฝั่งนี้ก็ ไม่มีคลื่นนะคะ ตอนนี้คลื่นสงบ จะมีเป็นระลอกคลื่นนิดๆหน่อยๆค่ะ ไม่มีคลื่นแรงๆนะคะ เราก็มาเที่ยวกัน หลายครอบครัวค่ะ ที่พาพ่อพาแม่ บางทีก็พาแม่ที่นั่งรถเข็นมาพาเด็กๆมาเที่ยวกัน เราก็จะเดินไปตามชายฝั่งนะคะ ตามสะพานแดงแห่งนี้ บางคนก็นั่งที่เก้าอี้นะคะ เพื่อพักผ่อนนะคะ แล้วก็ชมความงาม จะเห็นว่านะคะมีลมพัดนะคะตลอดเวลา แต่ว่าคลื่นในทะเลก็ มีน้อยค่ะไม่เยอะ เป็นคลื่นผิวๆนะคะแล้วลอกน้ำ ชายฝั่งทะเลนะคะเขาก็จะมีการปัก ไม้ไผ่นะคะ กั้นไม่ให้ น้ำทะเลเนี่ย เข้ามากระทบชายฝั่งนะคะพอด้าน ที่กั้นแรกนี้เป็นหินค่ะเขาก็จะถมไว้เป็นทางนะคะ เพื่อกันน้ำทะเลซ้อชายฝั่งนะคะถ้าเราไม่หา อะไรมากั้นบ้างนะคะน้ำทะเลเวลาวิ่ง ขึ้นไปกระทบฝั่งเนี่ยก็จะทำให้ ชายฝั่งที่เป็นที่พื้นดินเนี่ยค่ะก็จะแหว่งไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเขาก็เลยต้องหาหนทางที่มาทำนะคะเพื่อกันพื้นดินนะคะหายไปในทะเล สะพานแดงแห่งนี้นะคะอยู่ตำบลพันท้ายนรสิงห์นะคะ ตำบลพันท้ายนรสิงห์นี่ก็ยังมี ศาลนะคะ ศาลพันท้ายนรสิงห์ ให้เราได้ไปไหว้สักการะด้วย นะคะหลังจากเราไปเที่ยวศาลมาก่อนแล้วเราก็มาเย็นๆเราก็มาสะพานแดงแห่งนี้นะคะย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพร ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บ้างนะคะ ถ้าข้อความไหนที่ย่าพรพูด พลาดผิดไปนะคะก็ขออภัยด้วยนะคะ ย่าพรขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ